สวัสดีครับหมูทดลองนะครับ วันนี้รายการคุยไปบ่นไปครับ วันนี้จะคุยเรื่อง iPhone SE นะครับที่ผมมีอยู่กับ iPhone 7 เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะคุยอะไรบ้าง
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
โอเคครับก็คุยไปด้วยแล้วก็บ่นไปด้วยนะครับคือมันเป็นความคิดของผมเองนะเดี๋ยวตั้งว่าผมรู้สึกยังไงอะไรยังไงนะครับผมคือความรู้สึกของผมอย่างเดียวนะครับผมไม่ใช่ว่า เริ่มจาก iPhone SE ก่อนนะครับผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วพอดีน้องกฤษนะครับเขาคอมเมนต์มาว่า ใช้มาแล้วเป็นไงบ้างข้อเสียข้อดีมีอะไรบ้างนะครับข้อดีเหรอข้อดี ไม่รู้ดิถ้าผมใช้งานนะครับที่ผมใช้งานเนี่ยก็พอใจผมชอบก็คือภาพเขาออกมาสวย คือ <laughs> ภาพอันดับแรกก็คือเล่นโซเชียลนะครับ YouTube ก็ภาพออกมาสวยนะครับใช้ได้เลยนะครับถ้าเทียบกับพวกมือถือที่ผมเคยใช้อยู่กับKindle Fire นะครับแล้วก็รูปภาพอะไรเงี้ยก็ออกมาสวยนะครับผมก็จะดูเว็บไซต์นะครับบางทีมันมีลิงก์มาอะไรมาผมก็จะดูก็ไม่มีปัญหานะครับถ่ายรูปถ่ายหนังถ่ายวิดีโอก็โอเคพอใจนะครับผมไม่มีปัญหาแล้วก็มีเล่นเกมนะครับผมเล่นเกมฟังเพลงเล่นเกมนี่โอเคเลยนะแต่ยัง เล่นเกมนี้โอเคเลยเพราะว่าตอนนี้ผมติดไอ้นี่ครับ NBA 2K16 เหรออ่านไม่ออกบาสเกตบอลนะครับแล้วก็มีที่ผมเล่นอยู่ก็คือ Soccer Hero นะครับผม Soccer Hero นะครับก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็บางทีผมก็ดาวน์โหลดเกมใหม่ๆมาแล้วก็เล่นดูก็สนุกดีนะ แล้วก็ไม่มีแบบว่าพอเปิดแล้วก็ ปิดไปเลยอะไรเงี้ยไม่มีนะครับไม่มีบั๊กนะครับแล้วก็เอาไว้ฟังเพลง วิทยุ SoundCloud แล้วก็อะไรนะ Tune in Radio อะไรเงี้ยครับดูอยู่แล้วก็ดูหนังนะครับดาวน์โหลด VLC มาแล้วก็ยัดหนังเข้าไปในเครื่องแล้วก็ดูนะครับแล้วก็อ่านการ์ตูนนะครับชื่ออะไรนะ Comic Glass ก็โอเคนะครับผม แล้วก็มันต่อ VPN ได้ด้วยนะครับพอดีบางทีเว็บไซต์ที่สมมุติว่าเป็นรายการญี่ปุ่นที่ผมดู ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านเมืองไทยไปไม่ได้คือเขาจะดักจับ IP อะครับว่ามันมาจากประเทศไทยปุ๊บเขาก็จะไม่ให้ดูรายการนะครับอันนี้ผมก็ดาวน์โหลด VPN มาแล้วก็ ไป Connect ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ดูรายการย้อนหลังอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีปัญหานะครับก็ชอบอยู่โอเคโดยรวมเนี่ยมาเทียบกับรุ่นก่อนที่ผมใช้อยู่เนี่ย <coughs> ทำอะไรได้เยอะกว่าแล้วก็ผมติดใจอยู่แล้วก็ที่ผมชอบก็คือว่าไม่ต้องไปใส่ password หรือ อย่างเงี้ยคือ Android มันก็โอเคนะมันก็จะแบบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปลดล็อกอะไรเงี้ยโอเคใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยง่ายมากก็คือกด เนี่ยครับคือไม่ต้องใส่ password นะครับเวลาผมเร่งด่วนหรือว่าใช้ได้แค่มือเดียวหรือว่าไม่ถนัดอะไรเงี้ยโอเคอะข้อเสียเรามาคุยเรื่องข้อเสียด้วยละกันนะครับ iPhone SE นะที่ผมไม่ชอบคือปุ่มนี้ครับปุ่มนี้ครับ ปุ่ม volume ขึ้นลงครับอันนี้รู้สึกมันกดยาก1 2เวลาเป็นอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมเล่นเกมอยู่ที่บ้านผมเล่นเสียงดังใช่ไหมครับ volume ดังมากแล้วผมจะเล่นเกม ตอนสมมุติว่าไปรออยู่ที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยผมจะเล่นเกมปุ๊บผมก็ต้องปรับ volume ถูกปะซึ่งผมปรับตรงนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็น ringer อย่างเดียวนะครับนึกออกไหมครับผมต้องมาเลื่อนอันเนี้ยแล้วก็มาปรับ volume ตรงนี้ แล้วค่อยเล่นเกมอันนี้มันหลายขั้นตอนแล้วเกิน <laughs> เรื่องมากเนาะเรื่องมากแต่ว่ามันไม่ใช่ user friendly สักเท่าไหร่นะครับคือถ้าเรากดปุ่มเล่นเกมแล้วก็มากด volume อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น ringer เห็นปะ บางอันอะเป็นนะมันไม่ใช่ volume ของเกมซึ่งบางทีแบบไปดู YouTube อย่างเงี้ยแล้วก็ไปกด play แล้วก็เฮ้ยแม่งเสียงดังอะไร <laughs> ก็เจอบ่อยอยู่นะครับจุดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีละมั้งมีอีกเรื่องนึงเวลาถ่ายวิดีโอนะครับไมค์มันไม่ค่อยดีครับ2จุดนะครับเรื่องปุ่ม volume กับไมค์ผมไม่ค่อยชอบนะครับผมโอเคแล้วก็จะมาคุยเรื่อง iPhone 7 นะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับข่าวก็ออกมาเยอะเหมือนกันที่ญี่ปุ่นหรืออเมริกานะครับ <coughs> เขาจะออกวันที่เท่าไหร่นะให้จองได้แล้วแล้วก็จะขาย16กันยานะครับอันนี้คือพวกอเมริกานะครับผมที่ญี่ปุ่นก็มีนะครับแล้วก็ราคา iPhone 7 ที่ญี่ปุ่น 72,800 เยน 72,800 เยนเท่ากับอันนี้ประมาณนะครับ 24,600 คร่าวๆนะครับส่วน iPhone 7 Plus 85,800 เยนเท่ากับ 29,000 ซึ่งราคา 24,000 iPhone 7 นะครับ ถ้าประมาณ 24,600 เนี่ย ผมคิดว่าผมไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า คือไม่ใช่ซื้อมือถือนะ ไปซื้อเอาตังค์ตรงเนี้ยเอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่า ผมคิดอย่างนั้นนะ ไม่แน่ไม่ <laughs> เอาจริงๆซื้อก็ได้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมมีเลง product หนึ่งอยู่นะครับ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าลงทุนซื้ออันนู้นดีกว่านะครับ ส่วนจะขายที่เมืองไทยเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมา ก็ไม่รู้เหมือนกันดิต้องข้ามปีหรอมั้งผมว่านะ เพราะว่าทางเครือเขาเรียกว่าอะไรเครืออย่าง True DTAC AIS เขาก็ต้องมาคิดว่าไอ้สต็อก iPhone 6s 6s Plus มันมีเหลือเท่าไหร่ iPhone SE มีสต็อกเหลืออยู่เท่าไหร่ มันจะยอดขายมันจะไม่ได้มั่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะต้องคิดก่อนนะครับ แล้วก็จะทำโปรโมชั่นยังไงดีอะไรยังไงดีนะครับ มาวางแผนว่าจะวางขายเมื่อไหร่นะครับผมคิดว่าน่าจะต้นปีหน้านะครับ ผมเดาเอานะเดาเอา ส่วนต่างประเทศเนี่ยต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นญี่ปุ่น มันก็จะมีservice แบบว่า ผมเอาเครื่องเก่า 6 ไปอย่างเงี้ยมา turn อย่างเงี้ยเหมือนรถอะก็ได้นะ แต่เมืองไทยมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ มันก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า อันนี้ก็น่าคิดนะครับน่านะ แล้วก็นะครับผมดูไปเนี่ย ดูไปเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวผมเล่าสเปคไปเรื่อยๆเปื่อยนะครับ จะมี 32 กิก 128 กิก 256 กิกนะครับผม แต่ Jet Black นะครับ Color สี Jet Black เนี่ยมีแค่ 128 กิกะไบต์กับ 256 กิกะไบต์นะครับ ขนาดก็ถ้าเทียบกับ 6 อ่ะ มันไม่ค่อยแตกต่างนะครับ ไม่ค่อยแตกต่างทำไมถึงไม่มี jack phone ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาไปปรับปุ่ม Home อ่ะมันเป็นตัวเดียวกันกับตัว body ด้วย แล้วก็คือเหมือนสัมผัสสัมผัสปุ๊บมันก็จะมี engine มาทำงานว่าเหมือนให้มันแบบเหมือนมีความรู้สึกให้กดอ่ะ จริงๆแล้วไม่ได้กดนะ ก็คือเหมือนเรารู้สึกกด เพราะว่ามันสะเทือนปึ๊กอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นั่นอ่ะ มันอยู่ในเครื่องแล้วตรงเนี้ยมันทำให้ไม่ให้มี phone jack นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ต้องอ่านดีๆนะครับผมอาจจะพูดภาษาไทยไม่ชัดนะ เรื่องกันน้ำครับ ได้ iPhone 7 แล้ว เอ้ย เราไปดำน้ำเหมือนถ่ายเหมือน GoPro ไม่ได้นะครับผม มันแค่ป้องกันหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือ เดี๋ยวผมให้อ่าน มันจะอ่านไหม
iPhone 7 และ iPhone 7 Plus มีความสามารถในการทนน้ำ น้ำที่กระเด็นใส่ และฝุ่น ซึ่งผ่านการทดสอบตามหลักเกณฑ์ของห้องปฏิบัติการที่ได้รับการควบคุมที่ระดับ I67 ตามมาตรฐาน E6 10529 ความสามารถในการทนน้ำ น้ำที่กระเด็นใส่ และฝุ่นจะไม่คงอยู่ถาวร ซึ่งความสามารถดังกล่าว อาจลดลงจากการใช้งานตามปกติ ห้ามชาร์จ iPhone ในขณะที่เครื่องยังเปียกอยู่ โปรดดูคำแนะนำเกี่ยวกับการทำความสะอาด และการทำให้แห้งในคู่มือผู้ใช้ การรับประกันไม่ครอบคลุมความเสียหายที่เกิดจากของเหลว การรับประกันไม่ครอบคลุมความเสียหายที่เกิดจากของเหลว
เนี่ยครับ คือไม่ได้กันแบบเอ้ยดำน้ำได้เลยไม่ใช่นะครับผม แค่กันน้ำเฉยๆนะครับผม อันนี้หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ คนที่คิดว่าจะซื้ออะไรนะ Jet Black เหรอ ฟังดีๆนะครับ เขาบอกว่าจะเป็นรอยง่าย แล้วบอกให้ใส่ในเคส iPhone นะ
พื้นผิวที่มีความมันเงาสูงของ iPhone 7 สีดำ 7 Black เกิดขึ้นจากกระบวนการชุบผิว และขัดเงาที่มีความแม่นยำถึง 9 ขั้นตอนด้วยกัน ซึ่งผิวสัมผัสนั้นแข็งแกร่งเทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์ชุบผิวของ Apple ชิ้นอื่น ๆ อย่างไรก็ตามพื้นผิวที่มันเงาสูงนี้อาจเผยให้เห็นรอยขีดข่วนขนาดเล็กเมื่อผ่านการใช้งาน ซึ่งถ้าหากคุณยังเป็นกังวล เราแนะนำให้ใช้เคสที่มีให้เลือกมากมายเพื่อปกป้อง iPhone ของคุณ
นะครับ จุดนี้นะครับผม คือ you ทำมาดีแล้ว แต่ว่า you บอกว่าให้ใช้เคสอะ <laughs> แล้วทำมาทำไมครับ อาจจะมีรอยขูดคือเห็นได้ชัดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็เลยมาบอกว่าให้ใช้เคส iPhone อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค โอเค แล้วก็มีอีกนะครับ ก็คือเขาไม่มีแจ็คแล้วก็ต้องใส่ใน Lightning ใช่ไหมครับ หูฟังที่มาด้วยก็คือใช้ Lightning นะครับ Lightning Cable ปึ๊บ แล้วก็ใส่หูฟัง แล้ว power bank ล่ะ จะเสียบตรงไหนครับ ใช่ไหม เราชอบใช้ power bank กันถูกปะ เราใส่หูฟังเสียบแล้วไม่มีรูแล้วนะ แล้ว power bank อ่ะ จะเสียบตรงไหนอ่ะ แล้วเราก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์เหรอหนึ่งสองเขามีอะแดปเตอร์ให้ใช่ไหม ที่เป็น phone jack อะแล้วไอ้ที่เป็นอะแดปเตอร์ phone jack อะมันก็ต้อง ขนาดเนี้ยเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาใส่ phone อย่างเงี้ย โอ้โห มันไม่ใช่มั้ง มันเป็นดีไซน์เหรอ แล้วก็อะไรนะที่อันใหม่อ่ะ ที่เขาออกมาใหม่เนี่ย อะไรนะ AirPod ผมคิดว่าโหผมใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็โอดีไซน์ที่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้คือไม่ใช่แค่ iPhone นะ ความคิดของผมส่วนตัว ทั่วโลกเลยอ่ะเขาชอบเซลฟี่กล้องหน้าน่าจะดีกว่า คือน่าจะดีกว่านี้ มันเพิ่มขึ้นมาก็จริงนะครับ 5 เมกะพิกเซลใช่ไหมหรือเปล่า เป็น 7 นะครับ มันน่าจะดีกว่านี้อ่ะ คือมันเป็นยุคเซลฟี่อ่ะ แล้วเวลาถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์นะครับ ตอนนี้ก็คือนิยมไลฟ์กัน ไลฟ์กันก็ต้องอย่างนี้ป่ะ หรือว่าให้หันอย่างเงี้ย แล้วก็ไลฟ์หรอ น่าจะมีการคิดมากกว่านี้อะแล้วก็ Apple ครับผมขอร้องเลยครับ คือคุณสุดยอดทางด้านเดสก์ท็อปอะไรต่างๆโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยออกมาเหอะครับ อันใหม่ๆอ่ะ คือไม่ใช่แค่เน้นแบบเน้นทำแบบรู้ว่ามันขายดีตลาดมันดีนะครับสำหรับโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าเฮ้ย อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็วันนี้ <laughs> คุยไปบ่นไปก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้ใหม่นะครับผมอันนี้ไม่ใช่รายการประจำนะครับ คุยไปบ่นไปก็คือคิดนึกอะไรออกก็จะคุยไปบ่นไปอย่างนี้แหละครับผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม บาย さよなら。